สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสอนวิธีลบฉากหลังออกจากภาพนะครับ ลบ background ออกจากภาพด้วยมือถือครับ ภายใน 5 วินาทีทำได้เลยง่ายสุดๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไงครับ เดี๋ยวกล้องจะค่อยๆเดินมานะครับ อันนี้แบบสดๆเลยนะครับ ดูนะครับ มาที่เข้าไปที่เว็บไซต์ครับ อย่างผมเนี่ยใช้ Google Chrome นะ ใครเข้าวิธีไหนก็ใช้เบราว์เซอร์นั้นนะครับ ผมจิ้มที่ Google Chrome ตัวนี้ครับ จึ๊ก แล้วไปที่เว็บไซต์ remove.bg อันนี้ครับ www.remove.bg อันนี้นะครับ ก็จะเจอหน้านี้ขึ้นมานะครับ จิ้มตรงนี้ครับ upload image จึ๊กเข้าไปเลยครับ รอโหลดรูปภาพหนึ่งอ่ะผมจะลบรูปแมวตัวนี้ให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เจ้าแมวตัวนี้มันนอนอยู่มีรองเท้ามีอะไรนะครับ จิ้มปุ๊บเลือกเสร็จสิ้นตรงนี้ครับ รูปก็จะทำการตัด background ออกให้เลยเห็นไหมครับ คลิกเดียวเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เจ้าเหมียวก็จะพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เราจะเอาไปใช้งานแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ถ้าอยากได้แบบ HD ก็สมัครสมาชิกเขานะครับผมกดดาวน์โหลดปุ๊บดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เจ้าเหมียวตัวนี้ก็จะอยู่ในมือถือเราแล้ว เราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ จะตัดไปอยู่ในฉากสวยๆอะไรก็ได้ครับ ผม เอ็ก ธีระวัฒน์สันติวัฒน์ GETUP Marketing สอนยิงแอดและการตลาดครับ www.getup.in.th ครับ